สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวประสบการณ์หลังจากที่พีทำการใช้งานจริงทำไมเจ้าตัว POCO C71 ถึงคุ้มค่าคุ้มราคา พร้อมกับสเปคให้มาจัดเต็มมือถือจาก Xiaomi ที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา 1,690 บาท จากราคาเต็มคือ 2,490 นะครับผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าหลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มา เป็นมือถือที่เพียงพอต่อการใช้งานจริงครับผม คือสิ่งที่ให้มามีให้เราครบเลย CPU ให้มาเป็น Octa Core ตัวนี้ Unisoc T7250 Octa Core ให้เรามาเพียงพอในการใช้งานจริง พร้อมกับหน้าจอตัวนี้ให้เรามาสีสันในการสู้แสงบอกเลยว่าสู้แสงดีมากกับหน้าจอ 6.88 นิ้ว HD Plus กับ Refresh 120 Hz กับกล้องหลังให้มาในการถ่ายรูป 32 ล้าน แล้วก็แบตให้มา 5,200 มิลลิแอมป์ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ผมทำการชาร์จสูงสุดก็คือ 15 วัตต์ แล้วก็สามารถปลดล็อกด้านข้างของตัวเครื่องที่ปุ่ม power หรือว่าปุ่มสแกนนิ้วมือ ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริง พร้อมกับดีไซน์ที่มีความสวยงามในการออกแบบกับราคาตัวนี้สำหรับพี่นะ ถือว่าคุ้มจริงครับ 1,690 บาทนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์นะในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับผม หรือว่ากดที่ตะกร้าสินค้าในการสั่งซื้อก็ได้เช่นกัน บางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะไม่ว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้หรือว่าที่ตะกร้าสินค้าผมเนาะมาดูว่าตัวนี้หลังจากพี่ทำการใช้งานมาทำไมพี่จึงชอบตัวนี้มากครับผม มาดูว่าดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบมากน้อยเพียงใด ซึ่ง POCO นี้เป็นแบรนด์เดียวกับ Xiaomi นะครับ ดีไซน์มีความสวยงามจริง พี่ซื้อมาคือสี blue นะครับ รู้สึกว่าในการเก็บ detail ของฝาหลังตัวนี้ เก็บ detail แล้วก็งานประกอบออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับ นี่บอกเลยว่าสุดจริง ซึ่งปีชอบดีไซน์ในการออกแบบของตัวนี้มาก กับตัวความหนาของตัวเครื่องหรือว่าความบางให้มาเพียง 8.26 มิลลิเมตรกับน้ำหนัก 193 กรัม ถือว่าในการจับในการพกพาให้เราง่ายดายจริงครับ อุปกรณ์ในกล่องก็มีสายชาร์จ มีหัวชาร์จ แล้วก็มีเคสให้เรา ซึ่งเป็นเคสใส พีใช้มาถือว่าเป็นเคสที่โชว์ body เครื่องได้อย่างสวยงามจริงครับ อันนี้แถมมาในกล่องให้เรานะครับ ก็ถือว่าดีมาก ถือว่า POCO C71 ให้เรามาเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับ นี่อันนี้คือ body ครับ เป็นสิ่งที่พีประทับใจตัวนี้มากคือ body ในการโชว์ตัวฝาหลัง ซึ่งพีจับตัวนี้แล้วคือรอยนิ้วมือไม่ติดตัวฝาหลังครับ ถือว่าตัวนี้ทำการบ้านออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง คือเก็บ detail ของงานออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงอ่ะขอสุดยอดมากเลยผมตัวนี้ ซึ่งงานประกอบอ่ะ Xiaomi ทำเจ้าตัว POCO C71 ถือว่า perfect มากงานประกอบอ่ะโหมันดูดีมากผมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมเขียนว่า AI Camera กับตัวโมดูลกล้องที่ตัดเป็นสีทองให้เรามา ถือว่ามีความพรีเมียมมาก คือด้านฝาหลังเนี่ยเหมือนกับมือถือราคา rate หลักหมื่นจริงครับกล้องหลังให้มาในการถ่ายสูงสุดตัวนี้คือ 32 ล้านนะครับ ถือว่าให้เรามาจัดเต็มจริงกับกล้องหน้าในการถ่ายคือ 8 ล้าน ส่วนตัวกล้องหน้าก็ถือว่าสีสันให้มาเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับ มาดูว่าหน้าจอสีสันจะมีความสวยงามมากน้อยเพียงใดกับหน้าจอ 6.88 นิ้วกับ refresh 120 Hz มีการรองรับในการลดแสงสีฟ้าต่ำหรือว่าไร้ซึ่งแสงกระพริบจาก TUV มาให้เราตัวนี้บอกเลยว่าจัดเต็มจริงครับ กับหน้าจอความคมชัดตัวนี้ให้มา 1640 คูณ 720 ผมค่า PPI คือ 260 PPI ส่วนตัวรู้สึกว่าหน้าจอตัวนี้แสดงผลออกมาถือว่าสุดจริงครับ แล้วการกดการ touch ถือว่าตัวนี้เป็น Android 15 ผมตัวนี้ให้เรามาก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับนี่ อันนี้เป็นรุ่น base model นะครับ แรม3 กิกบวกเพิ่ม3 กิกกับ Android 15 ที่พี่ใช้งานณปัจจุบันนะครับ สามารถทำการปรับตัวการแสดงผลของหน้าจอได้ ซึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่พี่รู้สึกชอบมาก คือพี่รู้สึกว่ามันต่างกับ 60 เฟรมมาก 60 เฮิร์ตซ์มาก ตอนนี้ผมบอกเลยว่าพี่ปรับเป็น 120 เฟรม กับมือถือ rate 1,690 บาท ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงครับ นี่ คือมีความ smooth มาก สามารถตั้งค่าเดี๋ยวผมธีมมืดธีมสว่างก็ได้ หรือว่าตั้งค่าเวลาของการหมดหน้าจอของนี้ก็ได้ ซึ่งพีก็ใช้งานมาบอกเลยว่าสุดจริงตัวนี้นะครับ นี่ตั้งค่าง่ายได้ผมตัวนี้นะ ถือว่าในการ touch ในการกดมันมีความ smooth จริงครับ นี่ อันนี้ความจำพีซื้อมาคือ 64 กิกนะครับ เดี๋ยวผมสามารถทำการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เวอร์ชัน5 แล้วก็ 2.4 แล้วก็ Bluetooth เวอร์ชัน5 นะครับ แล้วก็ทำการปล่อย Hotspot เป็น 2.4 และเวอร์ชัน5 ได้เช่นกัน ซึ่งให้เรามาก็ถือว่าจัดเต็มจริงตัวนี้หลังจากพี่ทำการใช้งานมา confirm เลยว่า the best จริงผมแล้วก็สามารถทำการ support แอปพลิเคชันศูนย์ Thai ธนาคารและทุกแอปนะครับ ตัวนี้มาดูว่าเรื่องเสียงเป็นไงบ้างกับลำโพง 1 ตัวบริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะครับ นี่ผมจะขอเปิดเสียงให้ดูนะครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สำหรับพีนะเสียงถือว่าเสียงดังฟังชัดให้มาดีจริงครับ เรื่องเสียงนี้เป็นประสบการณ์ที่พีรู้สึกว่าพีชอบมากในเรื่องเสียง ถือว่าเสียงพอเหมาะพอควรนะครับผมอาจจะไม่ได้สู้ 2 ตัวแต่คุณภาพบอกเลยว่าให้มาเพียงพอในการใช้งานจริงครับสำหรับ UI ในการรับชมตัววิดีโอตัวนี้ support ในการเปิดสูงสุดของผมตัวนี้ให้ดูเลยนี่ 1080p ในการ render ไฟล์บอกเลยว่าตัวนี้ให้มา render ไฟล์ดีมาก เพราะว่า CPU ให้มาถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ กับเจ้าตัว Unisoc T7250 Octa Core ซึ่งหน้าจอแสดงผลตัวนี้มีความสวยงามจริงครับโหแสดงผลออกมาคือสมบูรณ์แบบมาก มองมุมไหนหน้าจอก็ถือว่ามีความสวยงามจริงครับ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่พีพบเจอกับตัวนี้งบ rate 1,690 บาท ให้เรามาเกินค่าตัวจริงสำหรับรูปภาพผมที่พีไปสัมผัสในการถ่ายมา รู้สึกว่า UI ของตัวนี้คือการถ่ายรูปได้อย่างง่ายดายเพราะว่า CPU ในการกดชัตเตอร์คือแรงจริงครับ นี่ มีการถ่ายที่ Ultra HD ด้วยนะครับ ถือว่าให้เรามาเพียงพอต่อการใช้งานจริงครับ นี่ พี่ก็ไปสัมผัสในการถ่ายรูปมา รู้สึกว่าสีสันของรูปภาพตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังงานวิดีโอคือ 1080p 30 เฟรมครับ สีสันถือว่าให้เรามาพอเหมาะพอควรจริงครับ นี่ คือเก็บบรรยากาศต่างๆ คือเก็บ detail ของวัตถุตัวนี้ทำออกมาได้อย่าง perfect มาก ขอชื่นชมเจ้าตัว POCO C71 จริงนะครับ ตัวนี้ทำ bokeh หน้าชัดหลังเบลอได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผม คือถ่ายรูปมารู้สึกว่า feeling โคตรดีกับตัวนี้เลยครับ นี่ บางทีมืออาจจะสั่นเนาะ แต่ตัวนี้บอกเลยว่าถ่ายมาก็ถือว่าเพียงพอ ซึ่งในการถ่ายที่ความคมชัด 32 ล้านตัวนี้กับกล้องหลังถือว่าเก็บ detail กับตัววัตถุออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากครับที่แหละผมพีก็ใช้งานมาเรื่องกล้องถือว่าเพียงพอมาก เรื่องแบตก็ถือว่าเพียงพอ CPU เล่นเกมเนาะ ROV ปรับสูงสุด 60 เฟรม นิ่งมากครับ เกม Free Fire ปรับกลางก็ถือว่าเพียงพอ ซึ่งหาได้ยากมากนะ งบ rate ไม่เกิน 2,000 แต่ ROV ปรับสูงสุดได้สบายหายห่วงนะ แล้วเกม PUBG Mobile พีปรับเป็นเลื่อนไหลก็เพียงพอ เกม Genshin Impact ต่ำๆก็เพียงพอตัวนี้ ซึ่งพีก็ใช้งานมาในการ support ต่างๆ ถือว่าเพียงพอครับ ใครหามือถืองบสุดคุ้ม ราคาแบบสุดแจ่มตัวนี้เลยรับรองเลยว่าไม่ผิดหวังทุกฟังก์ชันสับพีใช้งานมาไม่ขออวยนะ เป็นมือถือที่ perfect มาก งบ rate ไม่เกิน 2,000 สามารถนำไปปล่อย hotspot ให้กับแท็บเล็ตก็ได้ หรือว่าปล่อยให้ PC คอมพิวเตอร์ก็ง่ายได้ แล้วก็แบตถือว่าอึด สเปคของ body ก็มีความแข็งแรงทนทานผม ซึ่งพีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้เป็นแบบว่าแอปไฟล์แอปส้มหรือว่าที่ตะกร้าสินค้าสำหรับนี้ขอบคุณครับ